สวัสดีครับ
มาเก็บไข่จะมาเก็บไข่
ได้ ไข่เป็ด วันหยุดนะคะ
เร็ว
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
เข้าไหน
ข้างใน คนละคู่นะคนละคู่ คนละคู่ถัง ไม่ไหมฝั่งโน้นอ่ะพี่ม่อนตรงนี้ครับเก็บยังไม่หมดเลย นับด้วยครับลูกนับด้วย
น้ำ
<laughs> นับเท่าไหร่แล้วนั่น ค่อยๆนะค่อยๆวางลูกดูด้วยดูด้วย
เก็บอีกเก็บอีก
ลองหัวนะ
เก็บจากข้างบน
หมดยังลูก ทางนี้ครับพี่ม่อนพี่ม่อนมาทางนี้ เอานู้นเหรออ่ะมุดลงไป เข้ายากไหม ระวังลูกหัวนะลูกหัว
ไง
ระวังหัวนะ
แม่มันมีอีกไหม
ม่อนเหยียบหรือเปล่าลูก
มันมีอีกไหมอ่ะ
ระวังเหยียบนะครับลูก
อะไรมันมี โอ้ย
แล้วเท่าไหร่แล้ว
ใคร
ค่อยๆค่อยๆวางลูกค่อยๆวาง นี่นะครับเด็กก็มาช่วยวันเสาร์อาทิตย์ เก็บทุกวันครับไข่ลูกฟองใหญ่ หมดยังครับ ยังไม่หมดอู้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ลองหัวนะครับลูก นี่ฮะ โอ้มีแต่ฟองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เบอร์ใหญ่สุดฮะ เยี่ยมมาก นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมของเด็กที่มาเก็บไข่ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับเงียบๆฮะ หมดแล้ว โอ้ได้นับไหมครับ อ้าวไม่ได้ดูเลยฝั่งนี้ได้นับไหม โอ้ยเกือบเหยียบระวังหัวนะครับระวังสังกะสีครับ หมดแล้วหมดแล้ว
เยอะมาก
มาเยอะมากไหนขอดูหน่อย โอ้ไหนของมอนดูหน่อยครับ โอ้ ป้ายมุดลงมาครับ